สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับช่อง E วัน Studio นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพัทยานะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมตลาดที่รวบรวมอาหารอร่อยๆกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงลิฟต์ก่อนนะครับ ตลาดนี้จัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนตัวผมในตอนนี้มาในวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ และจะลงคลิปนี้ในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ เพื่อนๆยังมีเวลาไปเดินเล่นกันถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ เอาละครับ กลับมากันที่ตลาดนะครับ ตัวตลาดจะจัดขึ้นบริเวณด้านหลังติดทะเลนะครับ มีหลากหลายร้านมากเลยครับ และคนค่อนข้างเยอะนะครับ บางร้านก็จะมีคิวแถวยาวมากเลยครับ ร้านนี้ก็จะมีหมูกรอบนะครับ คิวยาวๆแต่น่าทานมากเลยครับ อย่าลืมแวะไปทานร้านนี้กันด้วยนะครับ ในตลาดก็จะมีร้านดังหลายร้านเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของเจแซบนะครับ ที่จะเห็นอยู่ในช่อง YouTube หลายๆช่องเลยครับ ชื่อของงานนะครับ ชื่อหมีทะเลมาเสิร์ฟนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะครับ น่าทานมากๆเลยครับ เดี๋ยวตัวผมจะพาไปชมร้านอื่นๆนะครับ แล้วผมก็ไปสะดุดตากับร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ถ่ายรูปคู่กับพี่แบงกี้นะครับ เป็นช่องที่ดูทีไรรู้สึกหิวทุกทีเลยครับ แถวนี้จะมีร้านขนมเครื่องดื่มและไอศครีมด้วยนะครับ เพื่อนๆชอบร้านไหนหรือแวะไปทานร้านไหนมาแล้วบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ แบ่งแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไมโลโรงเรียนนะครับ อร่อยมากเลยครับ ใครชอบทานสายไมโลช็อกโกแลตห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านอื่นกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้าวโพดชีสด้วยนะครับ แล้วก็ร้านสไตล์ซูชินะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมนะครับ มีร้านขนมไทยด้วยนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นขนมเบเกอรี่ครับ แล้วก็มีพิซซ่าด้วยครับ พิซซ่ามีหลายหน้ามากเลยครับ แถมชิ้นใหญ่และน่าทานมากเลยครับ ช่องของผมก็เคยทำคลิปทำพิซซ่าด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูสามารถกดปุ่มไอด้านบนขวาได้นะครับ โซนด้านบนก็จะมีทั้งอาหารและขนมแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นข้าวขาหมูอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ผมก็เดินมาถึงสุดทางนะครับ ร้านค้าด้านบนก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้ภาพบรรยากาศบริเวณโดยรวมนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ